ไหว้ให้ถูกที่ด้วยพิธีที่ถูกต้อง สักการะองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะเทพเจ้าประจำปีมังกร 2567 ก้านฟ้าธาตุทองกิ่งดินธาตุไม้จัดเป็นปีกระซิ่ง พระนามว่าหลี่เซ้งไต่เจียงกุง ให้ปกปักรักษาคุ้มครองเราตลอดปีครับ เปลี่ยนปีชงให้เป็นปีชิว ตามรอยหัวมังกร ท้องมังกร หางมังกร รับพรแบบจัดเต็ม สวัสดีครับ วันนี้เรามามูกันกับจุดนัดมูกันที่นี่ครับ ที่วัดมังกรกมลาวาสวัดเล่งเน่ยยี่ หรือวัดดอกบัวของมังกรนั่นเองครับ ถือกันว่าเป็นหัวมังกร เป็นจุดเรื่องของการทำธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองครับ พร้อมกันหรือยังพร้อมกันแล้ว เราเข้าไปด้านในสักการะองค์พระประธานซัมปอหุกโจ้องค์ไท้สวยเอียะด้วยกันครับ เริ่มต้นก่อนเราจะไหว้ฟ้าดินก่อนครับ ฟ้ารับรู้ดินรับฟังสวรรค์รับทราบ ฟ้าปกป้องดินคุ้มครองทวยเทพอำนวยพร อีกไปที่เจ๋งเต้เลี่ยงเหลียง คำนับครั้งที่หนึ่งต่อฟ้าดิน หยีไปเสียงหิ้วกับเสียงซิน คำนับครั้งที่สองต่อธูปหอมและกำยาน สามป้ายเสียเมียงเฮงเบีย เฮียนหาไทยเพง บานสู้เฉียน คำนับครั้งที่สามต่อทวยเทพทั้งปวง สักการะองค์ซัมปอหุกโจ้ พระอมิตาภพระพุทธเจ้า พระศรีสักยมุนีพุทธเจ้า พระไภสัชยคุรุไวทูรยประภาตถาคตพุทธเจ้า ถวายเทียนแดงคู่และผลไม้อันเป็นทิพย์และมงคล สักการะองค์ไท้สวยเอี๊ยะเทพเจ้าประจำปีมังกร 2567 ก้านฟ้าธาตุทองกิ่งดินธาตุไม้จัดเป็นปีกระซิ่ง พระนามว่าหลี่เซ้งไต่เจียงกุง ให้ปกปักรักษาคุ้มครองเราตลอดปีครับขอพรองค์ไฉสิงเอี๊ยะเทพเจ้าแห่งโชคลาภให้เราประสบความสุขความสำเร็จมั่งคั่งร่ำรวยตลอดปีมังกร อีกป้ายคำนับครั้งที่หนึ่ง หยี่ป้ายคำนับครั้งที่สองสามป้ายคำนับครั้งที่สามครูอุ้มถวายผลไม้ ขอบารมี องค์ไฉสิงเอียะ เทพเจ้า แห่งโชคลาภ ธาตุน้ำ ธาตุไม้ ธาตุไฟ ธาตุดิน ธาตุทอง องค์ฮี่สิงเอียะ เทพเจ้าแห่งความรื่นเริงยินดี องค์กุยสิงเอียะ เทพเจ้าแห่งยศถาบรรดาศักดิ์ ได้โปรดดลบันดาล ประทานความอุดมสมบูรณ์ ก้าวหน้า รุ่งเรือง มั่นคง ทรงพลัง มั่งคั่ง ร่ำรวย รื่นเริง สดชื่น สุขภาพแข็งแรง ให้แก่ข้าพเจ้า และครอบครัว ไหว้ให้ถูกที่ด้วยพิธีที่ถูกต้อง เปลี่ยนปีชงให้เป็นปีชิว ตามรอยหัวมังกร ท้องมังกร หางมังกร รับพรแบบจัดเต็ม นัดมูจุดที่2เรามากันที่วัดเล่งฮกยี่หรือวัดจีนประชาสโมสร เชื่อกันว่าเป็นท้องมังกร สร้างขึ้นโดยพระอาจารย์จีนศกเหงหรือพระอาจารย์จีนวังสะสมาธิวัฒน์นะครับและได้พระราชทานนามจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ว่าวัดจีนประชาสโมสรครับวัดนี้เชื่อกันว่าเป็นวัดโชคลาภแห่งมังกรใครมาขอพรที่นี่ก็จะมีแต่ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งครับเป็นวัดมังกรแห่งที่สองต่อจากวัดเล่งเน่ยยี่คือวัดเล่งฮกยี่หมายถึงท้องมังกรเพราะการเดินทางจะต้องผ่านตลาดที่สำคัญที่จังหวัดฉะเชิงเทรานั้นมีแม่น้ำบางปะกงมีความอุดมสมบูรณ์แม้ปลาช่อนยังบ้างได้ถึง8 ริ้วด้วยกันครับ ฟ้าต่อดิน ดินต่อน้ำ ฟ้ารับรู้ ดินรับฟัง สวรรค์รับทราบ ฟ้าปกป้อง ดินคุ้มครอง ทวยเทพอำนวยพร คำนับ3 ครั้ง จุดที่ 1 เราจะมากราบขอพรองค์ซัมปอหุกโจ้หรือองค์พระประธานทั้ง3นะครับแล้วก็เดินตามจุดต่างๆซึ่งทางวัดจะเขียนบอกแต่ละจุดและเขียนลูกศรให้รวมไปถึงมีเจ้าหน้าที่และคณะกรรมการของวัดคอยดูแลให้ครับ ขอกราบสักการะด้วยเศียรเกล้า ถวายเทียนแดงหนึ่งคู่ พร้อมพวงมาลัยดอกไม้ แด่องค์ซัมปอหุกโจ้ ที่ประทับอยู่ณวัดเล่งฮกยี่ วัดจีนประชาสโมสร ขอพุทธานุภาพ ธรรมานุภาพสังฆานุภาพและเทวานุภาพของสมเด็จพระอนุตตรธรรมมารดา พระมารดาแห่งดวงดาว ผู้สร้างดวงดาวและจักรวาล องค์ไทสวยเอี้ย พระนามว่าหลี่เซ้งไต่เจียงกุง องค์พระโพธิสัตว์ ทุกๆพระองค์ ทวยเทพทุกๆพระองค์ ได้โปรดดลบันดาล ประทานความเจริญรุ่งเรือง ราบรื่นร่ำรวยร่มเย็นเป็นสุข ให้แก่ข้าพเจ้า ตลอด 365 วัน 12 เดือน 4 ฤดู 1 ปี และตลอดไป ตราบเข้าถึง ซึ่งพระนิพพาน ในชาติอนาคต ปัจจุบันอันใกล้ นี้เถิด คำนับ3 ครั้ง โชคดีโชคดีปรบมือดังๆสลายสิ่งไม่ดีออกไป พรุ่งนี้เราจะไปไหว้หางมังกรวัดเล่งฮัวยี่และประกอบพิธีบูชาดาวนพเคราะห์หนึ่งเดียวในประเทศไทยวัดเขตนาบุญญารามจังหวัดจันทบุรีกันครับ วันนี้มารับพลังบวกดีๆกันที่นี่ครับหางมังกรวัดเล่งฮัวยี่หรือวัดมังกรบุปผาราม ชื่อแปลว่าสวนดอกไม้ของมังกรนั่นเองครับเรามาถึงหางมังกรเชื่อกันว่าอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยครับเพราะหัวมังกรวัดเล่งเน่ยยี่เรื่องของธุรกิจการค้าเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าท้องมังกรอุดมสมบูรณ์อิ่มหมีพีมันมั่งมีสีสุขหางมังกรมั่งคั่งร่ำรวยด้วยทรัพย์สินเงินทองและมีความสุขครับมาที่วัดมังกรอธิษฐานขอพรต่อองค์ซัมปอหุกโจ้องค์ไทสวยเอี้ยองค์ไฉสิงเอี้ยและองค์แชเหล่งเอี้ยเทพเจ้ามังกรเขียวครับฟ้าปกป้อง ดินคุ้มครอง ทวยเทพอำนวยพร นับ3 ครั้ง อมิตาภพระพุทธเจ้า ศรีสักยมุนีพุทธเจ้า ไพสัชยคุรุ กระดาษเงินกระดาษทอง น้ำมันตะเกียง ข้าวสา และปัจจัย สังขรณ์ ใช้ค่าน้ำไฟ ชำระหนี้สงฆ์ ของวัดมังกรบุปผาราม เคล็ดลับดีๆคือการเดินรอบพระอุโบสถหนึ่งรอบนั้นมีความหมายถึงการที่เราได้สวดไต่ปุยจิ๋วหรือมหาธารณีสูตรหนึ่งจบครับเพราะว่าบริเวณนี้จะเป็นมนต์มหาธารณีสูตรและมนต์บทต่างๆซึ่งเป็นภาษาทิเบต การเดินรอบพระอุโบสถก็เท่ากับว่าเราได้สวด ไต่ปุยจิ๋วมหาธารณีสูตรอย่างน้อยหนึ่งจบ เวลาเดินก็นึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ถ้าเดินรอบเดียวถ้าเดิน3รอบรอบแรกก็พระพุทธรอบ2ก็พระธรรมรอบ3พระสงฆ์ครับที่นี่สงบสวยงามร่มรื่นได้รับพลังมังกรและหางมังกรอย่างเต็มที่แน่นอนครับ เราพาทุกท่านมารับพลังบวกแบบจัดเต็มขั้นสุดกันที่นี่ครับ วัดเขตนาบุญญารามจังหวัดจันทบุรีครับ มารับพลังจากองค์เต๋าบ้อสมเด็จพระอนุตตรธรรมมารดาพระมารดาแห่งดวงดาว ผู้สร้างดวงดาวและจักรวาล ดาวนพเคราะห์ทั้ง 9 ดวง ผู้ถือบัญชีคนเกิด ผู้ถือบัญชีคนตาย ดาวดวงใดที่ตกต้องชะตาของเราอนัมนิกายเชื่อว่าหากเราได้บูชาดาวนพเคราะห์ดวงนั้น ก็จะเกิดความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต จริงๆแล้วก็เป็นภูมิปัญญา เพื่อให้เรานั้นมีสติในการดำเนินชีวิต และนำพระธรรมคำสอนนำคุณธรรมขององค์เทพเจ้าแต่ละองค์ มาปกปักรักษาคุ้มครองตัวเรานั่นเองนะครับ กลับมาพบกับรายการจุดนัดมู มูให้ปังเพิ่มพลังให้ชีวิต ไหว้ให้ถูกที่ด้วยพิธีที่ถูกต้องด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ
เวลาเรามาที่วัดนครหลวงหรือปราสาทนครหลวงนะ4จุดสำคัญเลยที่ผมอยากแนะนำ
ครับ
1เลยไปกราบสักการะรอยพระพุทธบาทก่อน
อืม ครับ
2กราบสักการะรอยพุทธบาทเสร็จแล้วให้เรากราบสักการะหลวงพ่อสมปรารถนา
อา ครับผม
และหลังจากนั้นเดินออกมาสักนิดนึงเราจะเจอองค์พระพิฆเนศขอความสำเร็จให้บังเกิดขึ้น
ครับ
และเราปิดท้ายให้เราเกิดความมั่นคงในชีวิตก็คือการกราบสักการะศิลาพระจันทร์ลอยนั่นเอง
ครับ ครับ